สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทบทวนสูตรให้ชมกันนะครับว่าจะมีสูตรไหนที่ เข้าและหลุดบ้าง ว่าเป็นแนวทางในงวดต่อไปนะครับ ยินดีกับสมาชิกที่ได้โชคกันด้วยนะครับ หลังแอดมินไม่ได้นะครับ จากสูตร แต้มหลุดนะครับลองมาดูกันว่ามีสูตรที่เข้าหลุดบ้าง ใครที่ยังไม่ถูกก็เอาใหม่นะครับ หาวิธีกันใหม่ ให้ถูกก็ยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้หวยออก962ข้างล่างออก อะไรอ่ะ00สรุปล่างนั้นออกบนเฉยเลย62รูปล่างไม่มี00นะครับผิดไป <coughs> สูตรล่างสูตรแต้มล่าง0เข้านะครับแต้มล่าง เข้า0นะครับ เด่นเข้าอยู่สูตรเดียว แต้มล่างมี00แต้มล่างนี่เข้านะ ในสูตรปากหลักไม่เข้าเนาะ ตัวล่าง เข้า0 1 2 3 3ถูก ทำไมถูก ตรงนี้ ต้นจึงจับผิดไปนะครับ ตัวล่างสูตร A หลักสิบ 0 0มา3สูตรนะครับ หลักหน่วยก็มา3สูตรมาไม่ครบนะครับ0 0 เอา0 0จึงไม่มีนะครับ นี่ก็ผิดไป ของตัวล่างสูตร B 10มา2สูตร หน่วยมา1สูตร ผิดไป10ล่างสูตร C 0หน่วย0 0มา3ถูกตัวนี้ผิดนะครับ ผิดถูกกับผิดมันจึงผิดนะครับ ไม่เข้าแต่แต้มเข้าอยู่ แต้มเข้าอยู่ สูตรบนมาดูสูตรบนนะครับ962มา962 5ผิดตัวหนึ่งนะครับ เข้า27แต้มหนึ่ง สรุปจึงผิดนะครับเพราะแต้มหลุดนะครับ แต้ม962แต้ม8นะครับแต้ม10หน่วย8แต้ม110หน่วย8บวก9เป็น7แต้ม7ผิดทั้งแต้ม10หน่วยและ10หน่วย กับแต้ม110หน่วยผิดถ้าแต้มผิดนี่ก็จะจับตัวมาผิดเลยนะครับ ไม่มีอะไร62นะครับ นี่27 72 สูตร สรุป จึงผิดนะครับมาดูว่ามีสูตรไหนบ้างเข้าบ้างสูตรบน แต้ม10หน่วยบน8มี5สูตรนะครับ มีสูตรไหนบ้าง สูตรนี้ ไม่เข้า 8 8ตัวนี้เข้าตัวนี้เข้าเข้า ตัวนี้หมดไปเราจะใช้ตัวนี้ชน8สูตร เอา8สูตร8ตัว5สูตรเอ้ยแต้ม8เนาะ ไม่ใช่สิ แต้ม8อ๋อแต้ม8มีอยู่5ตัว5สูตรเราก็จะใช้5สูตรนี้ เทียบชนแล้วก็3สูตรที่หลุดมาเทียบชนอีกที่หนึ่ง ต้องเลือกตัวเด่น สุดแต้ม เลือกไม่ถูกนะครับจึงปิดไป แต้ม3ตัวบน7 7มีกี่สูตร7มี6สูตรเนาะ7ปิดไป2สูตร7มี6สูตร7มีได้บ้างมี7 7 7 7สูตรนี้7มา4สูตรเลย ท่านจะผิดสูตรนี้2สูตรแต้ม7แต้มต้นละ10หน่วย ผิดสูตรนี้1 2 4 6 7อ๋อ8ตัวนั้นครบหมดเลย แต่7ตัวนี่เดี๋ยวค่อยปรับเป็นสูตรยืน สมมติเราถามอะไร8ตัว7ถ้าตัวนี้7 1ตัว ให้มันครบ8ตัว อันนี้7 1ตัวมันครบ8ตัว2 4 6 8ก็จะเป็นสูตรยืน โอเค ไม่ว่ากันใหม่แต้ม3ตัวบน ตัว2ตัวบน6 2เข้าอยู่นะครับแต้มหลุดจึงจับไม่ถูก6 2ในสูตรนี้มานะครับ6 2อยู่นี่6 2 9 6 2ถูกอยู่นะ สูตร B ก็เข้าอยู่นะครับสูตร B 6 2 6 2 6 2 6 2 6 2 6 2 9 6 2แต้มหลุดนอกจากแต้มหลุด ถ้าแต้มหลุดแล้วมันจะหลุดทั้งยวงเลยนะ มันจะคัดออกมาไม่ถูกในแต้มหลุด6 6 2 6นี่ถูกอยู่นะครับ คัดใหม่บนไม่ถูก2สูตร ไม่ว่ากันใหม่นะครับ ต้น3ตัวบนโน้เข้า3ตัวเลยนะครับ5 6 2เสียดายก็แต้มหลุดแต้มสิบหน่วยเป็นแต้มร้อยสิบหน่วยเป็น7นะ9 6 2 9 6ได้5 2ได้7 ตัวที่มันถูกก็อยู่ตรงนี้นะครับเสียดายแต้มหลุดถ้าแต้มไม่หลุดก็จะวงได้ถูกนะครับ แต้มเราก็วงถูก เราจับ2ตัว ก็เข้าอยู่นะครับ6 2 2 6เสียดายแต้มหลุดนะครับแล้วคัดออกไม่ถูก สูตรเด่นก็2สูตรเด่นที่ครบมา2สูตร สูตรโต๊ด3ตัวบนสูตร B สูตร B หลุดไปนะครับขาด6ไปตัวหนึ่งสูตร B ถูกตัวนี้9 6 2 1สูตร สูตรนี้หลุด พักยก สูตรนี้7ตัวเราจะปรับตำแหน่งนี้ให้มันเป็น8ตัวมันก็จะได้เข้า3ตัว สูตร B เราจะใช้สูตร2สูตรนี้ชนกันนะครับ ของสูตรนี้ต้องดูไปก่อน พลาดไป1ตัวสูตร B นะครับ500บนชนกัน7ตัวไม่มีตัวชนถึง8เลยนะแต้ม9 9คัดเราเลือกถูกแล้วนะ9นะ แต่10หน่วยไม่เข้า เลือก9ไปถูกแล้วนะ9 9 9 9 9หลุดสูตรนี้ หน่วยบนนี้ก็เข้า เสียดาย ก็2ตัวตรงสุดีนะ6 2ได้อยู่นะครับ6 2จะแต้มหลุด5 6 2เสียดายแต้มหลุดเนาะ แต้มหลุดเลย6 2เราก็เลยไม่ได้วงไปนะครับ แต้มสีหน่วยครับลงสีหน่วยแต่เด่นเข้าอยู่นะ เด่นมาอยู่นะจนเรียกเด่น2 0เลย แต่แต้มหลุดเสียดายเลย ก็เลย6 2ก็เลยดึงออกมาไม่ได้นะครับ6ถูก10ถูกแต่2ไม่มีนะครับ จึงปิดกับถูกมันก็เท่ากับผิดนะครับ เลยคัดไม่ถูก1 6 5 6 7 6 8ให้เป็นไรตอนนี้ ให้มันครบ8ตำแหน่ง ให้มันครบ8ตอนนี้8ตัวยืนค่อยว่ากันใหม่นะครับ ปรับอันไหนไม่ถึง8หลักปรับให้เป็นตัวยืน8ตัว ให้มันตรงสุด4 6 ม1ตำแหน่ง2 4 6 7นะครับจะปรับตำแหน่งนี้นะครับมันครบ8 6 2 2 2 2หลุดตำแหน่งนี้อีก2 4 6 7จะปรับตำแหน่งนี้ให้มันครบ7ให้มันครบ8เนาะ จึงสุด4จึงหลุดไปนะครับ ตรวจตามนี้นะครับให้ว่ากันใหม่ แต้มหลุดจึงคัดไม่ถูก เสียดายมากๆ ได้สูตรตูด เข้า ทองตำบลเข้าก็ทั้งสองสูตรนะ ได้มากเลย ทองตำบลโต๊ดเข้า6226 2สูตรแล้วก็ โต๊ด3ตัวบนก็เข้านะที่ ตัวตรงสูตรเอก็เข้านะ ใช้ได้มากเลย6226โต๊ดเข้า แต่แต้มไม่เข้าถ้าแต้มเข้าก็ จะได้ตัวเลยนะแต้ม8โต๊ดก็เข้า6226นี่ก็6226ต้อง69ใช้ได้มากเลยถ้าว่ากันใหม่ ตัวสูตรก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน นะครับ ข้างหน้ามากันใหม่โชคดีครับ